สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้า กับการ เคลื่อน สังขารนะคะ กับการเคลื่อนร่างกาย ไปสู่การพัฒนานะคะ ของตนเองในปัจจุบันและอนาคตนะคะ วันนี้ก็จะมี นัดกันในเรื่องของการวิเคราะห์งานวิจัยนะคะ เพราะว่า เร่งงานวิจัยนะคะ เพื่อที่จะปิด จ็อบงานวิจัยนะคะ ไม่มีเวลาไปคิดถึง อะไรเลยนะคะ มีแต่กินนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ทำงาน นะคะ การใช้ชีวิตของเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะให้มันมีคุณค่าจริงๆเนี่ยทำงานให้หนักเนาะ เหมือนที่นักปราชญ์บอกว่า คุณมีงานอะไรของคุณคุณทำไปเลยนะคะ คุณไม่ต้องคำนึงถึงบางอย่างหรืออะไรสิ่งรอบข้างนะคะ ถ้าเราผิดหวัง ในอะไรหลายๆอย่างก็ตาม แต่ สิ่งที่มันจะทำให้เราเกิดความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนได้นั้น อยู่ที่ตัวเราและการพัฒนาตัวเอง ใช้เวลานะคะ ใช้เวลากับการทุ่มเท ใช้เวลากับการรักตัวเอง และใช้เวลากับการทำงาน นะคะ อย่าไปใช้เวลาในการไล่ล่า ในเรื่องที่ ไม่มีประโยชน์ นะคะ เพราะว่า ถ้าเราคิดช็อตถัดไปอีก เราชนะแล้วเราจะได้อะไร เราใฝ่ฝันอยากจะ ได้อะไรเมื่อเราได้มาแล้ว หลังจากที่ได้มาแล้วจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ เราต้องถามชีวิตตัวเองให้ดีว่า ถ้าเราเอาตัวเองรอด นะคะ เรารักตัวเองได้ เราใช้ตัวเองเป็น และเราอยู่กับตัวของเราได้นะคะ เป็นลูกของเราที่พัฒนา เป็นลูกของเราที่เอาจริงเอาจังในชีวิต และเป็นลูกของเราที่ พยายามที่จะ พัฒนาตนเองไปในทิศทางที่ดีในด้านที่ดี ดังนั้นตัวเราก็จะเกิดพลังนะคะ เกิดพลังเกิด power นะคะ เกิดการน่าค้นหาน่าติดตาม นะคะ มีลูกศิษย์ของอาจารย์ถามว่า ทำยังไงจะมี คนมารักเรา อาจารย์ก็ได้ตอบไปว่า แล้วไอ้รักนี่มันรักแบบไหน รักนี่รักยังไง ถ้ารักแบบหนุ่มสาวเนาะ เราก็เคยไปรักเขา และเขาก็เคยมารักเรา ไอ้นี่ก็รักเหมือนกัน แต่ถ้ารักแบบความยั่งยืน นะคะ รักแบบความยั่งยืนหรือรักแบบการเติบโต ของแต่ละฝ่ายเนี่ย อาจารย์มองว่า เราก็จะต้องรักตนเอง นี่ก็คือรักเหมือนกัน 2 ฝ่ายที่จะมารักเรา เขาก็ต้องรักตัวเองเป็นเหมือนกันนะคะ เขาต้องรักตัวเองเป็นเหมือนกัน ต่างคนต่างรักตัวเองให้เป็น แล้วก็มองหน้ากันพร้อมที่จะเดินต่อไปในอนาคต นะคะ ด้วยความ มั่นคง ในรัก รักตัวเองก่อนนะ แล้วก็รักคนรอบข้างนะคะ 2 มั่งคั่งนะคะ ความรักเนี่ยไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปให้สุดทางได้ ถ้าเราไม่มีความมั่งคั่งนะคะ ท้องยังหิวไม่สามารถคิดเรื่องการช่วยเหลือคนอื่นได้ ถ้าท้องยังขาดแคลนอาหาร หรือไม่มีอาหารอยู่ในท้องเนี่ยนะคะ เราไม่มีพลังที่จะไปช่วยใครได้เลยแม้แต่ตัวของเราเอง และความยั่งยืน ความยั่งยืนนั้นหมายความว่าเรามีความรู้ เรามีความสามารถอะไรที่มองถึงหลักประกันในความยั่งยืนได้ ถ้าเรามีแต่ผู้ชายไม่มีก็ไปไม่รอด ถ้าผู้ชายมีแต่ผู้หญิงไม่มีก็ไปไม่รอด ถ้าต่างคนต่างอยากจะมาเกาะกันกินก็ไปไม่รอด อันเนี้ยเห็นมาหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านคู่ละ แม้แต่ระดับดังๆฮอลลีวูดก็ยังต้องเลิกกันนะคะ แม้แต่ระดับปานกลางก็ยังเลิกกัน เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราได้เห็นและเป็นบทสะท้อนของชีวิตอย่างดีว่า การที่เราจะทุ่มเทกับเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นความฝันความนึกความคิดในอากาศที่เราต้องการอยากจะมั่นหมายปั้นมือหรือครอบครองมันเนี่ย มันจะต้องอาศัยซึ่งศักยภาพในการพัฒนาตนเองด้วยเป็นสำคัญ เป็นหลักประกันของความน่าเชื่อถือของความเป็นมนุษย์ ดังนั้นในการที่เรายังเป็นอายุยังน้อย ยังมีเรี่ยวแรงในการพัฒนาตนเองในการเรียนรู้ ในการฝึกฝนในการอบรมอะไรก็ตามเนี่ยนะให้พยายามเลย ให้พยายามทำให้ตัวเองมากๆเลยนะคะ เมื่อใดก็ตามที่เรายืนได้ด้วยตัวของเราเอง เราสามารถที่จะเจือจานบุคคลรอบข้างได้นะคะ เจือจานบุคคลรอบข้างได้ ดังนั้นอาจารย์เนี่ยจึงเข้าใจในเรื่องของความรักนะ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเข้าใจเหมือนอาจารย์หรือเปล่านะความรักกับความใคร่เนี่ยต่างกันนะ ความใคร่เนี่ยคืออยากมีอะไรด้วย แล้วก็จบแล้วไม่มีอะไรต่อนะคะ แต่ความเมตตา ความสงสาร ความคิดถึงกันเนี่ยเหมือนเราอยู่กับคนรัก คนที่เราบอกว่ารักมากๆเลย แต่ทำไมใจของเรายังคิดถึงกับอีกคนหนึ่ง แวบๆเข้ามาแวบๆเข้ามา นั่นหมายถึงเรามีอะไรผูกพัน มีความดีให้กัน มีความเกื้อกูลกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้กว่ามันจะสร้างขึ้นมาได้เนี่ย มันต้องอาศัยระยะเวลาที่นานมากนะคะ นานมาก ดังนั้นจึงไม่ควรที่จะทำลายสิ่งเหล่านั้นด้วยอารมณ์ชั่ววูบของตัวเอง เพราะมันไม่คุ้มเลย อาจารย์บอกว่ามันไม่คุ้ม ดังนั้นการอาศัยอยู่บนโลกเนี่ย รักได้ เรารักได้ แต่ถ้ามันไปไม่รอดสุดท้ายคนรอบข้างก็ยังมี คนรอบข้างเนี่ยไม่ใช่มากัดกินเรานะคะ แต่ต้องเป็นคนรอบข้างที่พอช่วยอุดหนุนเกื้อกูลเราได้นะคะ ต้องเป็นคนรอบข้างที่คอยสนับสนุนเราต้องเป็นคนรอบข้างที่คอยให้อะไรเรา ช่วยเราได้ยามลำบาก ไม่ใช่ว่าเราลำบากแล้วไม่มีใครช่วยอะไรเลยนะคะ แบบนี้เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ แต่ว่า มันไม่จำเป็นต้องมีเยอะเนาะมันไม่จำเป็นต้องมีเยอะขนาดนั้นก็ได้นะคะ ดังนั้นการที่เราจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือเรา ไม่ว่าแต่การ ให้เกียรติ ไม่ว่าแต่การ ทำงานอะไรให้บางอย่าง ไม่ว่าแต่การช่วยเหลือเกื้อกูลอะไร ไม่ว่าแต่จะการเป็นการแนะนำผลประโยชน์ อนาคตอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อนแบบนี้หรือกัลยาณมิตรแบบนี้หายากมากในยุคปัจจุบัน เพราะอะไรก็ตามถ้ามันไม่ใช่สายเลือดของเขาเนี่ยเขาจะไม่ป้อนให้ เขาจะไม่เกื้อกูล เขาจะไม่คิดที่จะให้นู่นนี่นั่นเลยแม้แต่ความรู้หรือแนวคิดแนวทางของเขาเสียเวลาเปล่านะคะ ดังนั้นอาจารย์จึงมองว่าการรักษาไว้ซึ่งกัลยาณมิตรเป็นเรื่องที่ดี การรักษาไว้ซึ่งคนรอบข้างที่ดีกับเราเป็นเรื่องที่สมควรและไม่ควรทำลายมัน นะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้กว่าจะสร้างมาได้มันอาศัยระยะเวลาบ่มเพาะมานานมาก แต่ความรักเนี่ยมันเห็นแป๊บเดียวมันก็รักค่ะ เพราะรักคือราคะ รักแบบราคะเนี่ยโอ้คนนี้หล่อจังเลยแล้วไงหล่อหล่อแล้วไงอ่ะคนนี้สวยจังเลยถูกใจฉันอ้าวสวยแล้วไง ถูกใจแล้วไง วันนี้มันรักได้พรุ่งนี้มันหน่ายนะ มันหน่ายได้ พรุ่งนี้มันทิ้งได้ วันไหนที่คุณไม่มีอนาคต วันไหนที่คุณไม่มี เครื่องที่จะมาเยียวยาอะไรนะคะ ดังนั้นอย่าไปทุ่มเทกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ในขณะที่ตนเองยังอ่อนแอ ในขณะที่ตนเองยังไม่เข้มแข็ง และในขณะที่ตนเองยังไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวของตัวเอง อันเนี้ยควรระวังอย่างยิ่งนะคะ สวัสดีค่ะจากอาจารย์ yasothara สวัสดีค่ะ Good morning today.